กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้กูสู่คนครับยินดีเข้า สู่ช่อง ทิดเอส Channel นะพี่น้องเด้อบัดนี้ละครับพาพี่พาน้องมาเมืองนี่ครับกบครับทิดเอสครับหลังจากเขาบ่ได้ตัดคลิปให้พี่น้องเมือง ประมาณเป็นเดือนแล้วครับจากที่ทิดเอสได้พาพี่น้องมาเมืองอัปเดตครับตอนนี้กบเขากะ ได้ประมาณเดือนกว่าๆครับพี่น้องครับนี่ครับใหญ่แล้ว นี่ครับ ใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ หลังจากที่จะพูดแล้วครับพี่น้อง ที่ทีเอสพาพี่พน้องมาเมืองหมดละ กับประมาณเดือนกว่าๆ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ จำนวนกบนะครับเหลืออยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบโตได้ครับ มันกินกันครับพี่น้องครับกินกันแน่ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับที่กินหมู กินพวกตัวน้อยครับพี่น้อง นี่ส่วนที่เหลือก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้ครับจากสองร้อยตัวเหลือห้าสิบตัวครับพี่น้อง นี่ก็ซีรีส์อยู่ในต้นกอผักตบแน่ นะครับพี่น้องครับ นี่ กบ กำลังกินเหยื่อครับพี่น้องครับกินเหยื่อ เหยื่อกับเหยื่ออาหารเม็ดของอาหารปลาดุกเขานี่แหละครับพี่น้องให้เลยธรรมศาสตร์ ว่านให้อะไรที่มากินกันจังซี่ครับพี่น้องครับยุบยับยุบยับ นี่ครับก็สิเหลืออยู่ประมาณแค่นี้พี่น้อง นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอะพี่น้องเนาะ เราก็จะได้รู้ว่า เกิดอิหยังขึ้นแน่ อ่า เป็นจั่งใดแน่ในการเลี้ยงมันกินกันติ ตัวใหญ่กินกัน บัดนี้ต่อไปคันเราเลี้ยงคันมีตัวใหญ่ มาปนกับตัวน้อยเราก็จับตัวใหญ่ออก อ่าเราก็สิได้รู้ครับพี่น้องครับ จับตัวใหญ่ออก แยกทันทีเลย แค่ใหญ่ลื่นกัน บ่หลายเด้พี่น้องก็ยังไปกินตัวอื่นนะพี่น้อง เนี่ยก็รู้แล้วครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคครับตอนนี้ คันน้ำหนักตอนนี้จะอยู่ประมาณห้าโต ห้าโตโล นะฮะ ห้าโตโลครับพี่น้องครับ นี่ ห้าโตโลได้อยู่ห้าโตหกโตโลครับตอนนี้ ที่เอที่พยายามขุนให้มันได้ประมาณจักสามสี่สี่โตโลให้ได้ครับ ให้มันใหญ่ ครับนี่รุ่นน้อยก็ยังน้อยอยู่เด้พี่น้องนี่ จังจังจังตัวนี้ก็ยังน้อยอยู่ครับพี่น้องครับ ก็ยังถือว่ามีตัวน้อยอยู่ แต่ส่วนมากที่อักซีรีอยู่ในต้นกอผักตบนี่ครับพี่น้อง ลี่อยู่ในกอผักตบมุดน้ำแน่ลี่แน่ เป็นธรรมชาติของกบอะครับเป็นยังมักลี่มักเสียง ที่ตื่นที่ตื่นคนธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็นี่นะครับเพื่อมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเมืองครับว่า กบเฮาที่เลี้ยงเป็นจั่งใด ไปฮอดไสแล้วก็ถือว่าโอเคอะพี่น้องเนาะเลี้ยงแบบธรรมชาติกึ่งกึ่งธรรมชาติ นะครับมีอาหารกับว่านให้เช้าแลงครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะฮะพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมในช่องทิดเอ็ดครับ กดมาติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ต่อไปทิดเอ็ดมีคลิปอีหยังทิดเอ็ดก็สิมาบอกมากล่าวให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับ ทิดเอ็ด คนมักเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ครับพี่น้องมักเฮ็ดมักเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ก็คือกบของทิดเอ็ดครับ อ่า ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ฝากติดตาม กดติดตามให้นำในช่องทิดเอส Channel ครับจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับที่รับชม สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ